ฮือฮากันทั้งโซเชียล เพจดังเผย ปีนี้ครอบครัวดารา มีเมียน้อยมาพัวพัน 3 คู่ วันนี้ 18 มิถุนายน ทางเพจดังเจ๊มอย108 ได้โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า ปีนี้ครอบครัวดารา คนดังมีเมียน้อยมาพัวพัน 3 คู่แล้วนะ นักร้องยุค 90 เป็นความโชคดีของเมียหลวงที่ยอมหย่าเพื่อให้ตัวเองหลุดพ้น อีกคนเลยเสนอหน้าได้แบบไม่โดนตราหน้าว่าอีนี่เมียน้อย นักร้องซอฟต์ร็อกเมียหลวงยังคงทุกข์ใจ เพราะเมียน้อยพยายามอยากเปิดตัว ยามเกียรติเมียหลวง อวดผัวว่าเขารักใครมากกว่ากัน ส่วนนางร้ายหน้าเหวี่ยงต้องทนกับพฤติกรรมผัว และเมียน้อยอย่างลำพัง เพราะเขายังควงกันไปละลา แต่กูไม่อยากใครจะทำไม ฟังกูนะ คนที่ดีที่สุดในชีวิตต้องไม่ใช่คนที่ได้มาจากการแย่งชิงของใคร ความรักไม่ใช่การครอบครอง แต่รับรองว่ามันไม่ใช่การแบ่งปัน การแย่งชิงคนมีเจ้าของมาเป็นสุขแค่ชั่วคราว แต่มันสร้างความปวดร้าวให้มึงชั่วนิรันดร์ ท่านพุทธทาสภิกขุกล่าวว่า คนเรานี้มักจะหาข้อแก้ตัวให้กิเลส ทั้งๆที่รู้ว่าผิด แต่ก็พยายามหาข้อแก้ตัวในการทำผิดนั้นๆ จนติดเป็นนิสัย ปลอถ้าเชื่อเรื่องเวรกรรมก็เลิกหาเหตุผลดีๆ ให้กับพฤติกรรมความเฮ่ของตัวเองได้แล้ว ด้วยรัก #อีพิมเมียทนายเจมส์